สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาชี้ช่องนะฮะชี้ช่องผลประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆที่กำลังจะซื้อขายบ้านนะครับในปีนี้นะครับ ก็ เราทราบกันไปดีอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้นะฮะ รัฐบาลเนี่ยนะครับเขาลดค่าโอนค่าภาษีไม่ใช่สิโทษทีค่าโอนกับค่าจดจำนองนะครับ สำหรับนะฮะสำหรับบ้านที่ราคาไม่เกิน3ล้านบาทนะครับแล้วก็ บ้านและคอนโดหรือทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮมอะไรทั้งหลายเนี่ย ต้องอยู่ในโครงการจัดสรรนะครับโครงการจัดสรรความหมายก็คือว่า ต้องอยู่ภายใต้พรบจัดสรรความหมายคือเจ้าของโครงการที่เราซื้อขายเนี่ยนะครับเขาต้องไปขออนุญาตจัดสรรกับกระทรวงกับพื้นที่ที่ถูกต้องกับหน่วยงานที่กำกับดูแลอยู่ในจังหวัดนะนั้นๆนะฮะถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดก็ผู้ว่าจะต้องเป็นคนเซ็นนะใบอนุญาตก่อสร้างใบอนุญาต เขาเรียกว่าใบอนุญาตจัดสรรนะครับคือพูดง่ายๆคือต้องเข้าโครงการจัดสรรนะครับ ที่ดินเปล่าเข้าไม่ได้นะครับแต่ว่าอาคารพาณิชย์ก็อาจจะเข้าได้ถ้าเกิดอยู่ในโครงการจัดสรรเช่นไปอยู่หน้าหมู่บ้านเลยเงี้ยนะครับโดยสรุปก็คือว่า คุณที่ซื้อบ้านราคาไม่เกิน3ล้านบาทนะครับและโครงการนั้นเข้าจัดสรรนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านโครงการ ใหม่หรือบ้านโครงการที่เป็นบ้านมือสองนะฮะเข้าได้หมดนะครับ นะ ก็ลดค่าโอนจาก 2% เหลือ 0.01 นะครับค่าจดจำนอง 1% เหลือ 0.01 เช่นกันนะทีเนี้ยนะครับมันจะมี option พิเศษที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะผมก็เพิ่งรู้นะ <laughs> คือได้ยินแว่วๆมาแต่ว่า หาข้อมูลไม่ค่อยได้นะแต่ว่าวันนี้นะครับผมเอาข้อมูลมาจาก Post Today นะฮะผู้เขียนนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อน ผู้เขียนชื่อคุณวราพงษ์ป่านแก้วนะฮะแกเป็น อดีตนักข่าวของ Post Today นะครับก็ แกเขียนไว้ประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ คือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะ วันนี้มารู้กันไว้นะว่าการที่คุณขายบ้าน เก่า นะแล้วซื้อบ้านใหม่นะคุณสามารถลดหย่อนภาษี ได้นะนะต้องบอกก่อนว่า อธิบายก่อนว่า เวลาที่เราซื้อขายบ้านซื้อขายที่ดินหรือซื้ออะไรที่กรมที่ดินเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายในวันโอนนะครับค่าใช้จ่ายในวันโอน หลายคนจะบอกว่าค่าโอนคนละครึ่ง นะมันไม่ได้มีเฉพาะค่าโอนนะมันมีหลายอย่างมันมีหลายค่าเลยนะ ค่าแรกคืออะไรค่าโอนนะค่าโอนเนี่ยอย่างที่บอก 2% นะซึ่งตอนนี้บ้านไม่เกิน3ล้านและอยู่ในโครงการจัดสรรเขาลดให้จาก 2% เหลือ 0.01 นะนี่คือ ค่าแรกคือค่าโอน ค่าที่2คือนะฮะ ค่า ภาษีรายได้บุคคลธรรมดานะภาษีรายได้บุคคลธรรมดาเนี่ย ถามหลายคนถามว่าคิดยังไงการคิดซับซ้อนมากนะครับลองไปเสิร์ชหาข้อมูลดูแล้วกัน นะภาษีรายได้เนี่ย เขาคิดตามปีที่ถือครอง นะแล้วก็ดูที่มูลค่าบ้านแล้วก็มาทำสัดส่วนกันนะ ว่าคุณต้องเสียภาษีเท่าไหร่นี่คือค่าภาษีที่2ค่าที่2คือค่าภาษีรายได้ ค่าที่3คือค่าภาษีธุรกิจเฉพาะนะภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยเขาคิดคุณที่ 3.3% นะครับ ถ้าคุณถือครองบ้านหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่คุณถือครองอยู่เนี่ยเกิน5ปีนะภาษีธุรกิจเฉพาะคุณจะไม่ต้องเสียนะครับที่เขา ทำตัวเลขไว้ที่5ปีเพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาไม่อยากให้คนเก็งกำไรไงเช่นซื้อปุ๊บขายปั๊บซื้อปุ๊บขายปั๊บเนี่ยเขาก็เลยจะเอาภาษีธุรกิจเฉพาะขึ้นมานะ 3% เนี่ยล้านหนึ่งก็ 30,000 นะ3ล้านก็ 90,000 นะเกือบแสนนะเพราะฉะนั้นเยอะมากนะครับภาษีธุรกิจเฉพาะถ้าเกิดคุณถือครองเกิน5ปีคุณไม่ต้องเสีย เลย หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าไม่อยากเสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะคุณต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังนั้น1ปีอย่างน้อย นะครับแล้วคุณก็ไม่ต้องเสียเหมือนกันนะไม่ต้องรอ5ปีนะครับไม่ต้องรอ5ปีแค่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังนั้นนะยกตัวอย่างเช่นนะครับสำหรับหลายๆคนที่มีบ้านหลายๆหลังหรือคอนโดเนี่ยนะครับ คุณจะขายหลังไหนคุณเล็งไว้เลยแล้วคุณเอาชื่อคุณเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านเลยนะ เพราะว่าไม่งั้นคุณต้องรอครบ5ปีนะฮะ นะเสียโอกาสเกิดขายได้จริงๆเนี่ยคุณบ้านราคา 3-4 ล้านอย่างเงี้ย คุณโดนค่าโอนค่าภาษีเป็นแสนไม่ใช่สิค่าธุรกิจเฉพาะเป็นแสนเลยนะ 3% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเอาชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน หลังนั้นที่จะขายเนี่ยนะครับครบ1ปีเนี่ยคุณจะไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะเลยประหยัดไปเยอะมากนะเพราะฉะนั้นนี่คือค่าที่3ที่ต้องเสียนะ1ค่าโอน2ภาษีรายได้3ภาษีธุรกิจเฉพาะนี่คือ3ตัวที่ต้องเสียนะครับแต่นะมีเงื่อนไขอีกถ้าคุณไม่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะด้วยเงื่อนไขที่ผมบอกไปสักครู่แล้วเนี่ยนะครับ คุณจะต้องเสียอากรนะฮะค่าอากร 0.5% นะก็ไม่แพงนะ 0.5 นะคือธุรกิจเฉพาะกับอากรเนี่ยเสียอย่างใดอย่างหนึ่งนะโอเคเรารู้แล้วว่า เราต้องเสียทั้งหมด3ค่านะมีทั้งหมด3ค่าแต่ตอนนี้รัฐบาลลดค่าโอนให้ 2% เหลือ 0.01 ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะทีนี้เรามาดูกันว่าเขาบอกว่าการขายบ้านเก่าและซื้อบ้านใหม่นะครับ คุณจะได้ลดค่าภาษีนะครับเงินได้ด้วยนะ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาบอกว่าการขอคืนภาษีเงินได้ในกรณีนี้มีใช้มาตั้งแต่ปี 2546 นะ เกือบ 20 ปีแล้วนะครับและเงื่อนไขนี้ไม่มีกำหนด เวลาหมดอายุนะคือมีมาตั้งนานแล้วแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเขาบอกว่า ซึ่งเป็นไปตามประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ 25 เรื่องนะฮะกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขเพื่อการยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับเงินได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ ที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยแห่งเดิมและต้องซื้ออสังหาริมทรัพย์แห่งใหม่ เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยโดยสามารถทำได้ในหลายกรณีเช่นเดี๋ยวก่อนที่ไปตรงนั้นหลายคนบอกอ้าวเราซื้อไปอยู่อาศัยถ้าเราไม่ซื้ออยู่อาศัยได้ไหมก็คือ ไม่ต้องกังวลหรอกถ้าบ้านทั้งบ้านเก่าและบ้านใหม่ที่คุณซื้อเนี่ยคุณกู้ธนาคารเนี่ยอันนี้คือกรณีกู้ธนาคารนะเวลาคุณกู้ธนาคารเนี่ย สินเชื่อเงินกู้คุณเนี่ยจะเป็นสินเชื่อเพื่อการอยู่อาศัยที่เรียกว่า housing loan เนี่ยนะมันจะระบุไว้ในสัญญากู้เลยนะครับว่าซื้อเพื่อที่อยู่อาศัยแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าคุณไปซื้อแล้วขอเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์เนี่ยจะเข้าเงื่อนไขหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะต้องไปตีความอีกทีแต่ว่าเอาเป็นว่าคุณมีบ้านเก่า ขายแล้วซื้อบ้านใหม่ภายในระยะเวลา1ปีคุณจะได้ลด ค่าภาษี รายได้หรือไปขอเคลมคืนได้นะเอาไปดูตัวอย่างกันนะครับแต่ว่าพูดง่ายๆคือต้องซื้อขายกันภายใน1ปีนะ ตัวอย่างแรกนะฮะเขาบอกว่า ถ้าเราขายบ้านหลังเก่าเพื่อซื้อบ้านหลังใหม่ภายในระยะเวลา1ปี หลังการขายบ้านหลังเก่าเราสามารถขอคืนเงินภาษีได้นะ ก็คือเวลาที่คุณไปซื้อ โทษทีเวลาที่คุณไปขายบ้านหลังเก่า นะขายเสร็จปุ๊บคุณโดนค่าโอนภาษีรายได้โดนค่านู่นค่านี้ที่ผมบอกไปสักครู่แล้วนะ อีกประมาณ7เดือน นะคุณก็ไปซื้อบ้านหลังใหม่ นะครับ นะซื้อบ้านหลังใหม่กับเจ้าของที่คุณไปซื้อคุณก็ไปตกลงเขาเองค่าโอนค่าภาษีอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดคุณซื้อขายภายใน1ปีเนี่ยคุณไปขอคืนนะครับภาษีรายได้ในวันที่คุณขายบ้านหลังแรกนั้น นะไปขอคืนได้ นะครับ ได้หมดเลยนะแต่ค่าโอนไม่ได้นะได้เฉพาะค่าภาษีรายได้เท่านั้นนี่คือกรณีที่ขายไปแล้วก็ไปซื้อภายใน1ปีนะครับ กรณีที่2คือ ซื้อก่อน นะแล้วค่อยไปขาย <laughs> อีกหลังเก่าขายไม่ได้สักทีไว้ซื้อใหม่ไปก่อนเลยแล้วกันกู้แบงค์ผ่านแล้ว ซื้อหลังใหม่เสร็จหลังเก่าขายได้ภายใน1ปีคุณก็ไปขอคืนภาษีนะครับได้นะครับ ขอคืนภาษีได้เช่นกัน นะครับแต่เงื่อนไขคือเขาบอกว่าคุณจะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังเก่าไม่น้อยกว่า1ปีนะฮะไอ้หลังเก่าที่คุณขายคุณต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังเก่าไม่น้อยกว่า1ปี นะครับ หรือนะครับคุณอาจจะมีชื่ออยู่ในหลังเก่า ไม่ถึงปี ก็ได้แต่คุณต้องมีชื่อหลังใหม่ทั้งเก่าทั้งใหม่รวมกันให้ได้1ปี นะสรุปก็คือหลังเก่า1ปีแต่ถ้าเกิดอยู่ไม่ถึงก็ต้องมีทั้งหลังเก่าและหลังใหม่ให้ได้1ปี นะครับ นะแต่ว่ามันมีเงื่อนไขตรงนี้นิดนึงเขาบอกว่า เงื่อนไขการขอคืนภาษีนะครับเช่น ขายบ้านหลังเก่าไปในราคา3ล้านบาท เพื่อไปซื้อบ้านหลังใหม่ในราคา4ล้านบาท นะครับคุณจะขอคืนเงินภาษีหักหน้าที่จ่ายได้ที่ราคา3ล้านบาทนะคือขายไป3ล้านไปซื้อใหม่4ล้าน ไปขอคืนได้ที่ ภาษีณ คำนวณที่3ล้าน นะ หรือกลับกันนะครับ ขายบ้านแพงขายบ้าน4ล้าน แต่ว่าเฮ้ยไปซื้อบ้านหลังเล็กๆหน่อยดีกว่าซื้อเหลือแค่3ล้าน นะไอ้วันที่คุณขาย4ล้านคุณโดนภาษีอ้วกเลยเพราะว่าคุณซื้อขายทั้ง4ล้านถูกป่ะแต่คุณมาซื้อขายบ้านหลังใหม่แค่3ล้านเนี่ย เขาก็จะคืนคุณแค่มูลค่าคำนวณภาษีตามฐานอยู่ที่3ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสรุปง่ายๆคือเขาคืนเงินภาษีคุณนะ หลังใหม่กับหลังเก่า ผมสรุปให้อีกทีนะหลังใหม่หรือหลังเก่า จะซื้อก่อนก็ได้ขายที่หลังก็ได้หรือขายก่อนค่อยไปซื้อก็ได้ภายใน1ปี นะครับแล้วคุณต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังเก่าอย่างน้อย1ปีหรือถ้ามีไม่ถึง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านทั้งหลังใหม่หลังเก่าก็ได้ให้ครบ1ปีนะครับต่อมาก็คือ จะขายไป ซื้อถูกกว่าหรือขายน้อยกว่าไปซื้อแพงกว่าอะไรก็ได้เขาจะคืนภาษีคุณที่ นะ ทั้งบ้านหลังใหม่หรือบ้านหลังเก่ามาเทียบกันอันไหนต่ำสุดก็ยึดตัวนั้นนะเขาจะคืนคุณที่ตรงนั้น นะครับอันนี้ก็คือข้อมูลดีๆที่ควรจะรู้ไว้นะฮะข้อมูลนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ Post Today นะผู้เขียนชื่อคุณวราพงษ์ป่านแก้วนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆอันนี้มากเลยดีมากเลยนะลองดูแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนใครยังไม่รู้นะ เป็นประโยชน์จริงๆนะฮะอ่ะก็ฝากกันไว้ตามนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ กดติดตามหรือกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพราะว่าผมจะมีไลฟ์นะครับถามตอบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะเรื่องหนี้สินเรื่องการแก้หนี้เรื่องการกู้หนี้นะพูดคุยกับผมได้นะครับนะไลน์เข้ามาคุยกับผมได้ที่ @antonio นะครับ LINE ID ผม @antonio หรือผมไลฟ์ก็เข้าไปแชทคุยกันได้นะครับก็กดกระดิ่งไว้เวลาผมไลฟ์มันจะเด้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ